เอารถมาแล้วล่ะพ่อ ส่งของไป เก็บขึ้นรถได้ละ เดี๋ยวแม่เอาขาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวแม่เก็บช่วย ปิดพัดลมก่อนนะ เดี๋ยวปิดพัดลม ปิดพัดลมแล้ว ออกไปส่งของก่อนบ่าย 2 นะคะ ไป
ก็มันตาว
ไม่เอาแต่แว่นตา ไปเลย
เนี่ย
ปิดประตูด้วย ไปกันค่ะ น่าจะไม่ลืมอะไรนะ ไม่มีที่จอดรถไถนะคะ ต้องไปจอดที่ <laughs> ใกล้กับศาลหลักบ้านนะคะ จอดตากแดดนะคะ กว่าจะหาเงินเก็บเงินซื้อได้คันหนึ่งนะคะ เราไม่มีที่จอดนะต้องมาจอดตากแดดนะคะ เดี๋ยวผุหมด นี่นะคะ เจ้ารถส้ม ก็เป็นรถคันแรกของเรานะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้พาลูกค้า พา FC นะ ไปเที่ยวเต่างอยกัน ซ้ายว่าง ไปกันเลย หิวข้าวไหมพ่อ
ยัง
กินข้าวเช้า 10 โมง 11 โมงนะคะ ข้าวเที่ยงก็ ทุ่มหนึ่ง กินก่อนไลฟ์สด กิน2 มื้อพอนะคะ ถ้าทำงานไม่เสร็จ ก็ไม่อยากจะละงานนะคะ จะทำไปเรื่อยๆก่อน เรื่องกินเอาไว้ทีหลังนะคะแม่ชมพู่นะ ถ้ามีอะไรที่มันค้างๆคาๆไม่อยากจะทิ้งไว้นะคะ บ้านเรามีแต่ภูเขาแบบนี้นะคะ ต้องออกไปส่งของ15 กิโลนะพ่อเต่างอยนะ
ครับ
นี่นะคะ บ้านช่างวานะคะอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลย นี่นะคะอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลย มีสระปลา2 ลูก เลี้ยงปลาชีวิตสมถะมากนะคะเพื่อนแม่ ลูกแม่จะเรียกช่างวา แล้วก็เมียช่างวานะคะเรียกพ่อเรียกแม่ทุกคนเลยนะคะ ดิ้งกับน้องจะเรียกช่างวากับเมียเป็นพ่อเป็นแม่หมดเลยนะคะช่างวาไม่มีลูกนะคะ ช่างวากับเมียไม่มีลูกเลยนะคะ เขาก็จะรักลูกเราเหมือนลูกเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ขอตั้งกินนมได้นะ <laughs> ใช้ชีวิตสมถะเสื้อผ้าไม่ต้องมีใหม่ ขอให้มีใส่สะอาดทุกวัน ไม่ใช่คนไม่มีตังค์นะช่างวาเป็นช่างทำบ้านนะคะรับงานแต่ละที ลูกเต้าก็ไม่มีนะคะไม่รู้จะจ่ายอะไรนะรายจ่ายนะคะ อยู่กันแบบสองผัวเมียน่ารักมาก ไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ไม่สร้างหนี้สินไม่สร้างภาระสังคมนะคะ พวกเราก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน <laughs> มีคู่ผัวเมียประมาณ3 คู่4 คู่นะที่เป็นเพื่อนเราแล้วพ่อเนาะ
ครับ
นอกนั้นคือเขาไม่คบเราใช่ไหม <laughs> เขาไม่คบเรา <laughs> เราไม่มีเวลา จะไปตีสนิทกับเพื่อนคนอื่นๆนะคะไม่มีเวลาแบบ สนิทกับเพื่อนมากๆนะคะเพราะว่าส่วนมากแล้วเราจะใช้เวลาไปในงานส่วนตัวของเราซะมากกว่า เพื่อนอย่างช่างวานะคะคือเพื่อนที่เกิดในหมู่บ้านเดียวกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆเล่นขายของกันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ พวกเราไม่ได้ไปทำงานกรุงเทพนะคะ เป็นเด็กบ้านนอกเด็กเทิงภูเด้อ เป็นคนเทิงภูค่ะคนเทิงภูคือคนภูเขานะพ่อคนบนเขานะ เราดีใจที่ได้เป็นคนภูเขานะคะเป็นคนภูเขาเป็นคนเทิงภูนะ ตื่นเช้ามาอากาศก็ดี ไม่มีเงิน มีแค่ข้าวก็พอ ถึงหน้าแบบหน่อไม้ออกนะเราก็ไปหาหน่อไม้มาแกงหาหน่อไม้มาขายได้นะคะเห็ดออกเราก็ไปหาหน่อไม้มาหาเห็ดหาหน่อไม้มีของป่ากินค่ะอยู่ที่นี่ไม่อดตายนะคะ หาขายบ้างกินบ้างนะคะ ชีวิตเรียบง่ายนะคะ ถึงหน้าเห็ดเผาะนะพ่อ
ครับ
ไปหาโลกี่บาทสตาร์ท600แล้ว
600 700 800
สองผัวเมียหาวันหนึ่งได้4 กิโลนี่แบบดีใจมากนะหาแข่งกันนะคะหาเห็ดแข่งกัน คือไม่ต้องใช้ชีวิตแข่งแย่งชิงดีอะไรมากนะ หน้าเห็ดออกก็ไปหาเห็ดแข่งกันใครจะได้เงินเยอะกว่ากันนะคะ นี่ป้ายเต่างอยนะคะเต่างอยอีก15 กิโล นี่เพิ่งออกจากบ้านได้4 กิโลนะคะ ถึงแยกนี้ ออกจากบ้านได้4 กิโล เอามุ่งหน้าขึ้นเขาลูกตรงหน้าแล้วก็ลงนะคะ ขึ้นเขาแล้วก็ลง ไปอีกสักพักถึงจะถึงเต่างอยนะ โน่นเขาลูกแบบเทาๆนู่นแหละค่ะ เราจะไปเรื่อยๆจนขึ้นเขาลูกสีเทานู่น ทางบ้านป่าคดเคี้ยวมากนะคะ พาไปเที่ยวพา FC มานั่งรถด้วยกันนะคะไปส่งของ วันนี้ได้10เท่าไหร่นะ17หรือ18ออเดอร์วันนี้ ทำงานคนเดียวนะคะ แอดมินขี้โกงนะคะหายไปหมดเลยหายก็หายไปหมดเลยนะคะ3 คน โดนไม่เลี้ยวแน่เลย ทำงานคนเดียวเลย ตอบแชท แพ็คลงบัญชี วันนี้ลุยเดี่ยวเลยนะคะ จากเมื่อก่อนมีแอดมิน3 คนนะวันนี้คือ 3 in 1 รวมในแม่คนเดียวเลย นี่เรากำลังจะเริ่มขึ้นเขากันแล้วนะคะ เหลือเวลาอีก2 นาทีครึ่งนะ ที่จะตัดคลิปนะคะคลิปห้ามเกิน15 นาทีนะ เริ่มขึ้นเขากันแล้วนะคะ ขึ้นเขาแล้วก็ต้องลงเขาก่อนนะ เป็นห่วงว่า FC จะเมารถนะคะ แต่แม่น่าจะเมารถก่อน <laughs> เพราะมัวแต่ดูกล้องนะคะไม่ได้ดูทางนี่นะคะทางบ้านเราเป็นแบบนี้นะ พามาดูนะคะ จนกว่าจะ ใกล้จะหมดเวลา ตัดคลิปนะคะ แม่ก็จะ ค่อยปิด คลิปนี้ค่อยจบคลิปนะคะ มาดูเลยว่าทางเราเนี่ยแค่ไหน กว่าจะไปส่งของแต่ละครั้งเมื่อก่อนเรา หอบของแล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมพ่อ
มอไซค์ครับ
ขายกระเป๋านี่แบบว่าเป็นอะไรที่พลุงพลังมากเลยนะคะเป็นบ้าหอบฟางมากเลยเด้อ นี่ขึ้นเขามาเลย คนแถวนี้เขาจะไม่ใช้รถเกียร์ออโต้กันนะเขากลัวขึ้นเขาไม่ไหวนะคะ แต่ของเราเป็นออโต้นะพ่อ
ใช่สองระบบ
สองระบบนะคะเป็นแมนนวลด้วย
ไม่นวด
ไม่นวดวะ
ไม่นวดสองระบบ
พ่อบอกไม่นวด มีสองระบบมีระบบไม่นวดด้วย <laughs> นี่ สังเกตว่าทางจะเป็นแบบสองเส้นทึบนะคะเป็นเส้นอันตรายตลอดทางเลยนะ จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะขึ้นเขาพ้นแล้วนะคะต่อไปก็จะลงเขานะเวลาคงไม่พอตัดคลิปเลยจ้า